ทุกคนครับหวังว่าทุกคนเคยได้ยินคำว่าหมุนสะโพก แน่ๆอยู่แล้วนะครับคำว่าหมุนสะโพกนี่น่าจะเป็นศัพท์ที่ถ้าเราดูคลิปกอล์ฟหรือคลิปวิดีโอกอล์ฟเนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยมากเดี๋ยววันนี้หวายมาแชร์หนึ่งไอเดียเกี่ยวกับคำว่าหมุนสะโพกนะแต่อาจจะเล่าในอีกมุมหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณผู้ดูเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นหรือยากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวลองติดตามเรื่องหมุนสะโพกแต่น้อยคนที่จะทำได้และน้อยคนที่จะทำได้อย่างถูกขั้นตอนถูกวิธีถูกทิศทางนะครับ มันมีอยู่หนึ่ง สิ่งที่ทำให้หวายรู้สึกอยากแชร์ไอเดียนี้ครับ พอเราโฟกัสคำว่าหมุนสะโพกมากๆนะคุณผู้ชม คือการขึ้นไม้ไปแล้วเนี่ย มันเกิดการหมุนเหวี่ยงสะโพกออกไปแบบนี้ครับ มันทำให้เกิดปัญหาตามมาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะแกนตัวยกขึ้นช่วงสะโพกเด้งเข้าขาขวาเขย่งขึ้นนะครับมันตามมาอีกบานเลยเอาว่าคลิปนี้เดี๋ยวสโคปแคบๆอยู่กับทิศทางของการหมุนสะโพกดีกว่านะครับเดี๋ยวดูนะพอเราขึ้นไปเสร็จแล้วเราโฟกัสคำว่าหมุนสะโพกมาก นักกอล์ฟหลายคนครับหมุนสะโพกฝั่งขวาออกไปอย่างนี้ ออกไปแบบนี้แล้วยืนจบวงนะครับมันทำให้ไม่แม่นลูกเหมือนยิ่งทำยิ่งไม่ได้ไปยิ่งหมุนสะโพกยิ่งตีไม่ได้ยิ่งตีไม่แม่นลูกใหญ่นะครับงั้นเดี๋ยวไว้เล่าอีกแบบหนึ่งแล้วกันจะได้ภาพที่มันต่างออกไปจากเดิมนะครับแต่จะเกิดการขยับเขยื้อนสะโพก ที่ดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวดูนะครับหลังจากที่ไหวขึ้นไม้กอล์ฟไปเสร็จนะ ไหวขึ้นไม้กอล์ฟไปเสร็จปุ๊บ จากที่จะเป็นหมุนสะโพกนะ ไหวจะลองถอยสะโพกฝั่งซ้ายออกไปด้านหลังแบบนี้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บแบบนี้ ถ้ามองจากภาพด้านหลังเนี่ยที่คุณผู้ดูกำลังดูตามแนวกล้องอยู่อย่างเงี้ย เราจะได้ภาพเหมือนคนที่หมุนสะโพกเหมือนกันแต่สิ่งที่ได้ตามมานะจะได้เรื่องของ แกนตัวที่ยังอยู่ความแม่นลูกที่ยังอยู่นะครับแล้วก็สวิงต่อออกไปมีแรงมีพลังแม่นลูกด้วยนะครับคนละแบบกันเลยนะ2อันแต่ถ้าดูภาพรวมๆมันคือการหมุนของสะโพกเหมือนกันแต่อันแรกที่จะทำให้เราแม่นลูกน้อยลงคือการขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วเราไปหมุนสะโพกขวาเด้งออกไปแบบนี้แล้วก็ยืนจบวงเราจะฝึกกันแบบนี้ก็ได้นะครับเหมือนเรากำลังชกหรือต่อยไปอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะขึ้นไม้ลงไม้ขึ้นไม้ลงไม้จะเห็นว่าสะโพกนะดูการเคลื่อนที่ของสะโพก นะครับดูการขยับเขยื้อนของสะโพกดูการขยับเขยื้อนของสะโพกนะครับมันจะไม่ใช่การหมุนหรือวนสะโพกที่มันดูโยกเยกไปมานะครับเดี๋ยวดูด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับดูนะครับขึ้นไม้ลงไม้ขึ้นไม้ ขึ้นไม้ไปเสร็จปุ๊บ เรา ถอยสะโพกฝั่งซ้ายออกไปถอยออกมาเห็นไหมสะโพกโผล่มาแล้วนะโผล่มาแล้วฝั่งนี้นะโผล่มาแล้ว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  แล้วก็ไปยืนจบวงได้สบายยืนอยู่ด้วยนะใครที่ตีแล้วยืนไม่อยู่ลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปลองฝึกกันดูนะครับช่วงหยุดยาวสิ้นปีนี้นะครับชอบกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยไปแล้วจ้ะ